สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะซึ่งเป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ในพระธรรมหนึ่งยอห์นซึ่งดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าจดหมายจากสาวกผู้เป็นที่รักก่อนสิ่งใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์เป็นชีวิตเป็นอาหารที่จะทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างดีอย่างมีสันติสุขได้อย่างมีกำลังที่จะสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคและทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราอาจจะเป็นสถานการณ์ไม่ดีแต่ถ้อยคำของพระองค์จะน้อมนำในชีวิตของเราที่จะเดินไปอย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์และจะผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ด้วยดีโดยการช่วยเหลือของพระเจ้าผ่านถ้อยคำของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เจ้าทรงนำในการเรียนถ้อยคำของพระองค์ในเวลานี้ที่จะเป็นถ้อยคำมาถึงทั้งผู้พูดและผู้รับชมรับฟังที่จะรู้ถึงแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์ตลอดทั้งพระประสงค์อันเจาะจงของพระองค์ในชีวิตของเราทั้งหลายที่จะเดินกับพระองค์ในแต่ละวันจึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้เรามาถึงบทที่สามในพระธรรมหนึ่งยอห์นข้อที่สี่ไปจนถึงข้อที่สิบนะคะอ่านว่าผู้ที่กระทำบาปก็ประพฤติผิด ธรรมบัญญัติ บาปเป็นสิ่งที่ผิดธรรมบัญญัติท่านทั้งหลายรู้แล้วว่าพระองค์ได้ทรงปรากฏเพื่อกำจัดบาปของเราให้หมดไป และพระองค์ไม่ทรงมีบาปเลยผู้ใดที่อยู่ในพระองค์ผู้นั้นไม่กระทำบาปส่วนผู้ใดที่กระทำบาปผู้นั้นยังไม่เห็นพระองค์และยังไม่รู้จักพระองค์ลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้ใครชักจูงท่านให้หลงผู้ที่ประพฤติชอบก็ชอบธรรมเหมือนอย่างพระองค์ชอบธรรมผู้ที่กระทำบาปก็มาจากมารเพราะว่ามารได้กระทำบาปตั้งแต่เริ่มแรกพระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาปรากฏก็เพราะเหตุนี้คือเพื่อทรงทำลายกิจการของมาร ผู้ใดที่เกิดจากพระเจ้าผู้นั้นไม่กระทำบาปเพราะสภาพของพระเจ้าดำรงอยู่กับผู้นั้นและเขากระทำบาปไม่ได้เพราะเขาเกิดจากพระเจ้าดังนี้แหละจึงเห็นได้ว่าผู้ใดเป็นบุตรของพระเจ้าและผู้ใดเป็นลูกของมารคือว่าผู้ใดที่มิได้ประพฤติชอบและไม่รักพี่น้องของตน ผู้นั้นก็มิได้มาจากพระเจ้า ดิฉันตั้งชื่อเรื่องในพระธรรมตอนนี้ว่า ลูกของพระเจ้าหรือลูกของมาร ลูกใครวะ นะคะ การที่เราจะรู้จักว่าใครเป็นลูกใครในโลกนี้ในด้านสรีระฝ่ายร่างกายหรือบุคลิกภายนอกที่เรามองเห็น เราก็จะรู้ว่า เขาเป็นลูกของใครถ้าเรารู้จักพ่อแม่ของเขาเราจะรู้ว่าคนนั้นเป็นลูกใครเพราะ รูปร่างหน้าตาพฤติกรรมการกระทำคำพูดบางครั้งก็ไม่ห่างไกลจากพ่อแม่ของเขานะคะ ฉะนั้นจึงมีคำพูดที่เป็นภาษิตไทยว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนั่นเป็นความจริง วันนี้เราก็จะมารู้จักว่าใครเป็นลูกพระเจ้าใครเป็นลูกของมาร เราฟังแล้วอาจจะดูว่ารุนแรงไปนะว่าลูกของมารแต่อย่าอย่าลืมนะคะว่าอดีตเราเป็นลูกใคร เราเคยเป็นลูกของมารมาก่อนทุกคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าแต่ก่อนเรายังไม่รู้จักพระเจ้าแล้วก็เป็นลูกของมัน พระคัมภีร์ได้พูดอย่างชัดเจนคนที่อยู่ในโลกนี้อยู่ภายใต้การครอบครองของผีมารซาตานโดยเฉพาะใครที่โกหกเก่งๆมุสาเก่งๆคุณได้นิสัยนี้มาจากใครคะ ก็จากพ่อเดิมของเราคือมาร พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวอย่างชัดเจนและแยกให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ลูกของพระเจ้าลูกของมารเราจะดูออกได้อย่างไร แน่นอน เราไม่สามารถดูรูปร่างหน้าตา พฤติกรรมการและก็กิริยามารยาทหรือบุคลิกภายนอกได้เพราะบางคนก็ดูดีๆนะคะ แต่ข้างในนั้นอาจจะดูไม่ดี ทุกวันนี้คนส่วนมากถูกหลอกก็เพราะการมองนั่นแหละเรามองดูเขาแต่งตัวดี ดูเป็นผู้ดีดูเป็นเหมือนคนร่ำรวยทุกคนก็พยายามสร้างภาพให้ตัวเองดูดีนะคะดูน่าเชื่อถือเป็นคนที่ดูเหมือนมีเครดิตนะคะ น่าเชื่อถือฉะนั้น เราจึงถูกหลอกได้ง่ายเพราะเราชอบมองภายนอก พระเยซูได้ทรงเตือนเราไว้ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวที่ได้พูดถึงลักษณะของผู้สอนผิด ไม่มีพระคัมภีร์ข้อไหนเลยที่บอกว่าให้ดูภายนอกดูการแต่งตัวดูการศึกษาดูดีกรีดูฐานะดูเชื้อชาติไม่มีเลยแต่พระเยซูบอกว่าให้ดูพฤติกรรม และการกระทำของเขาเช่นเดียวกัน วันนี้เราก็จะมารู้จักว่าใครเป็นลูกพระเจ้าใครเป็นลูกของมารดูตรงไหนคะ ไม่ได้ดูตำแหน่งหน้าที่ว่าเขาทำอะไร เขาเป็นผู้รับใช้ เขาเป็นคนที่มีดีกรีในความรู้ในพระวจนะของพระเจ้า หรือว่าเขาเป็นคนที่ สอนพระวจนะของพระเจ้าก็เก่ง หรือเขาเป็นคนที่รับใช้พระเจ้า หรือเขาเป็นคริสเตียนที่ไปโบสถ์ประจำ แต่แน่นอน สิ่งเหล่านี้ที่คนของพระเจ้าที่เป็นบุตรของพระเจ้าก็พึงกระทำ แต่คนที่กระทำแบบนี้เท่านั้นบางครั้งก็มีนะคะ สอให้เห็นว่าเขาไม่ใช่ลูกของพระเจ้า ในพระวจนะของพระเจ้าได้เริ่มต้นคำว่าบาป ดิฉันได้สอนไปแล้วและได้อธิบายคำว่าบาปไปแล้วในหัวข้อเรื่องจงหันกลับและเริ่มต้นใหม่นะคะ ความหมายของความบาป แต่วันนี้ดิฉันจะพูดถึงข้อเดียวตามที่พระวจนะในพระธรรมหนึ่งยอห์นได้พูดถึงว่าบาปคืออะไร บาปก็คือการทำผิดธรรมบัญญัติ เราไม่ต้องพูดถึงธรรมบัญญัติหลายๆข้อมากมายจากพระธรรมห้าเล่มแรกของพระคัมภีร์เดิม เอาแค่บัญญัติสิบประการนี้เราก็จบแล้วนะคะ แค่บัญญัติสิบประการ ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าในยุคสุดท้ายคนเราเปลี่ยนแปลงไป เศรษฐกิจก็มีปัญหามากยิ่งขึ้น จึงทำให้เราเห็นนิสัยของคนบางคนเริ่มออกมาถึงเรื่องอะไรคะ ความโลภนะคะ ความโลภ ต่อมาเราก็เห็นยุคสุดท้ายจิตใจคนก็เปลี่ยนแปลงไปก็คือการไม่ให้เกียรติและนับถือบิดามารดา และสิ่งที่เราควรจะปฏิบัติต่อพระเจ้าในบัญญัติสิบประการก็เช่นเดียวกัน เราให้ความยำเกรงพระเจ้าเท่าที่ควรหรือเปล่า แค่สิบประการหลายครั้งคริสเตียนก็ไม่ผ่านไม่ต้องพูดถึงบัญญัติหลายๆข้อ การทำผิดบัญญัติของพระเจ้า การทำผิดกฎศีลธรรม และโดยเฉพาะกฎที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในจิตใจของมนุษย์คือกฎว่าด้วยจิตวินิจฉัยผิดและชอบ ไม่ต้องมีใครมาสอนเราหลายอย่างว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรผิดอะไรถูก พระเจ้าใส่กฎไว้ในจิตใจของเราทั้งหลาย แน่นอนคนที่พลาดล้มในบาปในการทดลอง แรกๆอาจจะไม่รู้ตัว แต่เมื่อทำบาปไปเรื่อยๆแล้ว อย่าบอกว่าไม่รู้ตัวนะคะ คุณรู้ตัวดี แต่คุณฝืนจิตวินิจฉัยผิดและชอบของคุณ หลายครั้งเรารู้คริสเตียนมากมายรู้พระคัมภีร์ดีโดยเฉพาะความรู้ทุกวันนี้ โอ้โห มีผู้รู้ทั้งหลายสอนออก YouTube และเราก็สามารถที่จะเลือกฟัง เลือกที่จะเรียน จะเอาดีกรีก็ได้ ไม่เอาดีกรีก็ได้ จะเรียนกับนักเทศน์และครูผู้สอนระดับไหนเราก็เรียนได้ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า คุณรู้และคุณทำตามหรือไม่นั่นสำคัญที่สุดนะคะ ฉะนั้นความรู้ในพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้ทำให้คุณรอดนะคะ ความรู้ท่วมหัวตัวเราอาจจะไม่รอดนะ ฉะนั้นการทำบาปก็คือรู้อยู่ ว่ามันไม่ดี รู้อยู่ว่ามันเป็นบาป รู้อยู่ว่าพระคัมภีร์สอนอะไร แต่คุณยังทำตรงกันข้าม นั่นก็คือบาป เรามาดูด้วยกันว่า การเป็นลูกของพระเจ้าและการเป็นลูกของมารนั้นวัดกันตรงไหนนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าในข้อต่อไปได้พูดถึงว่า คราวที่แล้วที่ดิฉันได้พูดถึงคลิปที่ผ่านไปนะ ถ้าเราอยู่ในพระองค์และพระองค์อยู่ในเรา การที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์คือเราต้อนรับพระองค์เข้ามาประทับ อยู่ในชีวิตของเรา พระองค์อยู่ในเรา เราอยู่ในพระองค์ เราไม่ได้เดินตามลำพังแล้ว แต่เรามี partner หรือเรามีคู่ชีวิตที่จะเดินไปด้วยกันคือพระเยซูคริสต์ คนที่อยู่ในพระเจ้าอย่างแท้จริงและพระเจ้าและพระวิญญาณของพระองค์อยู่ในเขา เขาจะไม่ทำบาปนะคะ แล้วแน่นอนคนที่อยู่ในพระเจ้าเขาจะไม่ถูกชักจูงให้ทำบาปและหลงไปจากทางของพระเจ้าได้ คราวที่แล้วดิฉันได้สอนถึงว่า ถ้าเราอยู่ในพระเจ้าอย่างแท้จริง เราจะไม่ถูกล่อลวงให้หลง แน่นอนเราอาจจะถูกล่อลวง แต่เราจะไม่หลงนะ เพราะการล่อลวงอยู่ในโลกนี้มากมาย ล่อลวงทางด้านฝ่ายโลกนี้นะคะ และล่อลวงทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคริสเตียนก็คือการล่อลวงฝ่ายจิตวิญญาณ ที่จะทำให้เราหลงไปจากทางของพระเจ้า ฉะนั้นถ้าเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เราจะไม่ถูกล่อจนหลงนะคะ เอาละต่อมาในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ก็ยังกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า คนที่เป็นบุตรของพระเจ้า ก็ประพฤติชอบธรรม เหมือนพระเจ้า และพระเยซูคริสต์มาในโลกนี้ก็เพื่อเรื่องนี้คือพระองค์มาเพื่อจะไถ่เราให้หลุดพ้นจากบาป ให้หลุดพ้นจากการครอบครองของมาร ให้พ้นจากกิจการของมันที่ใช้เรา ทุกวันนี้คริสเตียนนะคะ เป็นหุ้นส่วนกิจการของมารเยอะ ใช้ชีวิตช่วยกิจการของมารแทนที่จะใช้ชีวิตช่วยกิจการของพระเจ้า คนที่เกิดจากพระเจ้า คนที่เป็นลูกของพระเจ้า พระเยซูได้ไถ่เราให้หลุดพ้นจากความบาปแล้วแน่นอน เราจะไม่เป็นทาสบาป คริสเตียนจะไม่เป็นทาสบาป คริสเตียนจะไม่มีปกตินิสัยที่ทำบาปและสันดานบาปอยู่ในชีวิตของเขา คือทำบาปโดยไม่รู้ตัวนะคะ ทำจนเป็นนิสัยแล้วค่ะ นั่นไม่ใช่ลูกของพระเจ้า เพราะลูกของพระเจ้าได้รับการไถ่จากพระเยซูคริสต์แล้ว แล้วเขาดำเนินตามรอยพระบาทของพระเยซู พระองค์มาใช้ชีวิตในโลกนี้เป็นแบบอย่างให้กับเราแล้ว เราจะเรียนรู้จากพระองค์และเดินตามพระองค์ ร่วมแอกและเดินไปกับพระองค์ นั่นคือลักษณะลูกของพระเจ้า คนที่เกิดจากพระเจ้าอย่างแท้จริงนะ ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้า เราเกิดจากพระเจ้า เราบังเกิดใหม่ ตามพระธรรมยอห์นบทที่สาม ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสนทนากับนิโคเดมัสใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นผู้ที่เคร่งในธรรมบัญญัติ พระเยซูบอกกับนิโคเดมัสว่าท่านจำจะต้องบังเกิดใหม่ ไม่เช่นนั้นจะไม่เห็นแผ่นดินของพระเจ้า เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเราบังเกิดใหม่การบังเกิดใหม่นี้เป็นการบังเกิดภายในจิตใจจิตวิญญาณของเรา เพราะเมื่อพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเรา พระองค์เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ดี เป็นเมล็ดพันธุ์ความดี เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความชอบธรรม เมื่อเราเติมเต็มเมล็ดนี้ด้วยพระวจนะของพระองค์ โดยการใช้ชีวิตติดสนิทอยู่กับพระองค์ จะทำให้เมล็ดพันธุ์ของพระเจ้าเติบโตในเรา คนที่เกิดจากพระเจ้าจะไม่ทำบาปอย่างเป็นปกตินิสัยนะคะ และต่อมาในพระวจนะของพระเจ้าตอนสุดท้ายนี้ก็ได้สรุปอย่างชัดเจนถึงการเป็นลูกของพระเจ้านะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่า ลูกของพระเจ้าจะประพฤติชอบ ชอบในที่นี้คือชอบธรรมนะคะ เขาจะประพฤติชอบเหมือนพระเยซูที่ประพฤติชอบธรรม เพราะพระองค์มาเป็นแบบอย่างให้กับเรา เราจะเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ และกระทำตามพระทัยของพระบิดา และเราทั้งหลายจะทำตามพระทัยของพระเยซูคริสต์ และสิ่งที่แสดงออกชัดเจนก็คือการรักพี่น้องนะคะคำนี้คำว่าพี่น้องในที่นี้ก็หมายถึงพี่น้องร่วมความเชื่อนะคะ นั่นก็หมายถึงพี่น้องคริสเตียนด้วยกันนั่นแหละนะคะ หลายครั้งเรามักจะมีความเข้าใจเรื่องความรักที่ผิดมาก ให้เราย้อนไปดูในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม ข้อสี่ถึงข้อเจ็ดก็แล้วกันให้เราไปอ่านดูว่าความรักจะต้องแสดงออกอย่างไร ไม่ได้แบบคนในโลกนี้ ไม่ได้มีแต่คำพูด หรือไม่ได้มีแต่การเรียกร้อง ส่วนมากคนจะใช้พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ผิด ที่จะเรียกร้องความรักจากคนอื่น โดยพูดถึงความรักความรัก ให้คนอื่นปฏิบัติกับตน นั่นไม่ใช่ความรักของพระเจ้า ความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่ตัวเราเองจะต้องแสดงออกกับผู้อื่น ไม่ใช่เรียกร้องให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อตน เพราะพระเยซูสอนไว้ว่า ถ้าเราปรารถนาให้คนอื่นกระทำอย่างไรกับเรา เราก็ต้องทำกับคนอื่นอย่างนั้นก่อน เป็นไปไม่ได้ที่เราจะฝ่าฝืนถ้อยคำของพระเจ้า มีความปรารถนาเรียกร้องตลอดชีวิตที่จะให้คนปฏิบัติดีต่อตน แต่สำหรับตนนั้นเห็นแก่ตัว ไม่ค่อยจะปฏิบัติ ตนที่ดีต่อคนอื่นนะคะ นี่แหละคือเป็นลูกของพระเจ้าจะใช้ชีวิตในความรักและแสดงความรักออกมาอย่างถูกต้องตามพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ถึงข้อเจ็ด ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ก็ได้กล่าวถึงว่าการเป็นลูกของมารก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ การเป็นลูกของมารก็คือทำบาปแน่นอนถามว่าคริสเตียนยังทำบาปไหม บางครั้งเราผิดพลาด บางครั้งเราพลั้งเผลอ บางครั้งเรากำลังเติบโตในพระเจ้าเราก็มีโอกาสผิดพลาด แต่ตามที่ดิฉันได้พูดไปแล้วว่าคริสเตียนไม่มีนิสัยหรือสันดาน ทำบาป คริสเตียนไม่มีนิสัยที่ยังรักบาปและชอบบาป มีความปรารถนาในเนื้อหนังกิเลสตัณหาตลอดเวลา นั่นใครอยู่ในเราคะ ไม่ใช่พระวิญญาณของพระเจ้า นะคะ ถ้าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความโลภโมโทสันกิเลสตัณหา ความเห็นแก่ตัว และเอาสิ่งเหล่านี้เป็นที่ตั้งในการใช้ชีวิต โดยตัวเองเป็นศูนย์กลาง นั่นก็สอให้เห็นชัดเจนว่าใครอยู่ในคุณ คุณเป็นลูกพระเจ้าหรือเปล่า พระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวอย่างชัดเจนคนที่ทำบาปมาจากมาร มาจากผีมารซาตานที่ทำบาปตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่มีแผ่นดินสวรรค์ ตั้งแต่สวรรค์จนถึงมาถึงโลกนี้ และทุกวันนี้มันก็ยังทำบาป มารซาตานทำบาปยังไงคะ ก็ใช้คุณไงคะ ใช้คุณทำไง เราต้องวิเคราะห์และดูชีวิตของเราแต่ละวันว่า เราให้อวัยวะของเราใช้ในทางไหน ปากของเราใช้ในการเสริมสร้าง พูดในสิ่งที่ดีไหม หรือเรามีแต่พูดสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่น วิพากษ์วิจารณ์นินทาว่าร้าย ใส่ร้ายป้ายสี พูดแต่เรื่องไม่ดี คุณให้ปากของคุณ กับมารแล้ว ความคิดของคุณเต็มไปด้วยความวิตกจริต เต็มไปด้วยสิ่งของในโลกนี้ คิดกังวลนะคะ ว่าจะเอาอะไรกินจะเอาอะไรดื่มจะใช้ชีวิตอย่างไรจะอยู่รอดไหมนะคะ เราวิตกกังวลแต่โลกนี้และคิดถึงแต่สิ่งของในโลกนี้ที่จะสร้างวิมานสวรรค์ในโลกนี้ ความคิดของเรายังหมกมุ่นอยู่กับของในโลกนี้ เราไม่ได้เป็นลูกพระเจ้า ลูกพระเจ้าจะคิดถึงแผ่นดินของพระเจ้าที่สำคัญ โลกนี้เป็นของใครคะ ผีมารซาตานครอบครองอยู่นะคะ วัดกันตรงนี้แหละ ลูกของพระเจ้าไม่ทำบาป ถ้าเรายังทำบาปเป็นกิจวัตรประจำวันเป็นนิสัย หรือโดยไม่รู้ตัว และเราก็ยังชอบบาปอยู่ และยังทำอยู่ และยังมีความต้องการที่จะทำอยู่ เรายังไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้าอย่างแท้จริง คุณต้องเช็คดูว่าคุณเกิดจากพระเจ้าจริงหรือเปล่า เพราะว่าคุณมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนพระเจ้า ลูกของพระเจ้าต้องมีพฤติกรรมเหมือนพระเจ้าดูแบบอย่างองค์พระเยซูคริสต์ คุณเป็นลูกของใครคะ พิจารณาดู ตัดสินใจใหม่ได้นะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ